ย้อนกลับไปในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยชีวิตผมก็จะวนเวียนอยู่กับการทำคอนเทนต์ มีทำการแสดงบ้าง
เรื่องนี้มึงเริ่มก่อน
กูไม่มีความสุขเลย กูขอร้องหน่อยเนาะลูกกูอยู่ไหน
แล้วก็เลี้ยงลูกนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีเรื่องต้องคิด ต้องทำตลอดเวลาฮะ ในบางวันที่เราทำงานเสร็จ ระหว่างที่เราขับรถกลับบ้านตอนเย็นเนี่ย เรารู้สึกนะว่าโหมันก็เหนื่อยเหมือนกัน เราอยากที่จะพักอยากที่จะแบบปิดสวิตช์ตัวเองจากการทำงานหรือว่าลองหยุดเป็นเราไปเหมือนกันนะฮะ
เราจะรู้ได้ไงว่าเฮ้ยเราไม่ได้แค่ <laughs> ขี้เกียจไม่อยากทำงานว่ะ
นานแค่ไหนแล้วที่คุณไม่ได้หาเวลามาอยู่กับตัวเองจริงๆ แล้วพอสภาวะที่คุณรู้สึกนิ่ง รู้สึกสงบ ผมว่าคุณก็จะตั้งคำถามกับตัวเองนะว่า เอ๊ะ จริงๆแล้ว สิ่งที่เราต้องการในชีวิตมัน คืออะไรกันแน่
ความรักตัวเองมันไม่ใช่แค่การแบบ self-care ดูแลตัวเองนะ แต่มันรู้ว่า soul ที่แท้ของเราอะต้องการอะไร เราเกิดมาผ่านการใช้ชีวิตพ่อแม่ของเราสังคมหรืออะไรเงี้ย อาจจะไม่ใช่ soul ที่แท้ของเราที่เราอยากเป็นแบบเนี้ย
ซึ่งผมว่าหลายๆครั้งเราก็หลงลืมคำถามนี้ไปนะ หรืออาจจะรวมไปถึงการที่เราหลงลืมไปด้วยว่าจริงๆแล้ว เราเป็นใคร คลิปนี้ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะมีคำตอบให้ทุกคนไหมนะฮะ ผมอยู่ที่เกาะพะงันครับทุกคน
นี่เป็นการมาพะงันครั้งแรกครับพี่ปุ๋ม ข้างๆผมนี่คือพี่ปุ๋มนะฮะก็เป็นพี่สะใภ้ของผมเองครับ จริงๆแล้วการมาพะงันครั้งนี้เนี่ยก็คือตั้งใจจะมา retreat เพราะว่าพี่ปุ๋มอยากจะให้มาทำ retreat นะครับพี่สะใภ้ผมเนี่ยก็ค่อนข้างจะเป็นสายแบบ soul searching เป็นสาย spiritual มาแบบยาวนานเลยต้องให้เล่าแล้วกันฮะว่ายาวนานแค่ไหน
ก็จริงๆน่าจะเริ่มต้นตั้งแต่ตอนอายุ 16 ค่ะ ตอนนี้ 43 แล้วก็เกือบจะ 30 ปี เหมือนช่วงนั้นเป็นช่วงที่เหมือนกับว่าเราสูญเสียคนที่เรารักด้วยอุบัติเหตุ แล้วเราก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมชีวิตมันสั้นอะทุกอย่างมันคือความไม่แน่นอน เราไม่ได้ตายเพราะว่าเราแก่ แต่ชีวิตมันคืออะไรก็เลยเริ่มหาความหมาย แล้วก็เลยรู้สึกว่าอยากกลับเข้าไป ดูข้างในตัวเองดู soul ตัวเองว่ามันเป็นยังไงอย่างเงี้ยก็เลยเริ่มต้นจากการไปนั่งสมาธิไปวัด
อืม อืม
ไปซื้อหนังสือโยคะมาฝึกเองอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วก็มันก็เลยเป็นการเดินทางมาเรื่อยๆตั้งแต่ตอนนั้นเลยแต่ว่ามันก็เป็นการเดินทางที่ค่อนข้าง ช้าๆไปตามจังหวะของเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นมีพี่เคยไปอินเดียด้วยเหมือนไปเรียนโยคะแล้วก็ไปเชียงดาวไปอะไรเงี้ยคือค่อนข้างมีความแบบว่า
อ่าใช่
<laughs> ไม่รู้ใช้ว่าฮิปปี้ได้ไหมนะพี่
ตอนนั้นมันก็คือเรียกว่า soul searching อะแหละแล้วก็พยายาม search ว่าอะไรมันเป็นยังไงอะไรมันเหมาะกับเรา
อืม
มันเป็นไปการหาอะไรข้างนอกทั้งหมดอะจนกระทั่งสุดท้ายจบแล้วอะมันอยู่ข้างในเราเองหมดเลยอะมันไม่ต้อง
อืม เออกลายเป็นกลับมาข้างใน
ใช่มันไม่ต้องไปไหนเลยอะไรเงี้ย พี่ว่ามันก็หลายๆคนนะที่แบบพอไม่เคยมา Phangan มาก่อนแล้วพอมารู้สึกว่าเกาะเนี้ยมันมี feeling อย่างเมื่อก่อนเขาก็เชื่อนะว่าทั้งเกาะเนี่ยมันเป็น rose quartz rose quartz ก็คือเป็นหินสีชมพูที่แบบว่าเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของความรัก
อา
อย่างพี่มาครั้งแรกพี่ก็รู้สึกแบบ ไม่อยากกลับอ่ะมันไม่เหมือนเราไปทะเลที่อื่น อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวของพี่นะ
อา ผมก็รู้สึกว่ามันมีความธรรมชาติที่ชัดเจนแล้วก็เหมือนมีความวาไรตี้ของ nature อีกด้วยอะที่ทำให้เราแบบสามารถสัมผัสได้ในแต่ละหาดอะไรเงี้ย
อ่า แล้วที่เนี้ยมันมี vibe ของคนที่เป็น soul searching เหมือนกันด้วยอ่ะพี่ว่ามันก็เลยเหมือนเป็น
อืม
community ของคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเขาอยากจะมาเดินทางด้านจิตวิญญาณเข้ามาที่นี่นะแต่ว่าจริงๆเกาะเนี้ยมันก็มีความหลากหลายมันไม่ได้มีแค่จุดนี้จุดเดียวมันมีทั้งคนที่อยากมาแบบชื่นชอบธรรมชาติหรือว่ามาปาร์ตี้หรือว่ามา
อา อืม อา
enjoy มาพักผ่อนมันก็ได้ทั้งหมดมันมีหลายแง่มุม
ซึ่งจริงๆไม่มีอะไรถูกผิด
แล้วจริงๆเราเดินทางจิตวิญญาณเราก็ไปปาร์ตี้ได้นี่ไม่เห็นเป็นไรเลยใช่ป่ะเอออย่างวันนี้อยากไปปาร์ตี้ก็ไป
อืม อืม
เออเพราะว่าจริงๆแล้วจิตวิญญาณมันก็คืออยู่ในการทุกท่วงทำนองการใช้ชีวิตนั่นแหละ
อา หลังจากที่ทำ session กับพี่บุ๋มเสร็จนะครับอันนี้จะชื่อว่า somatic movement นะฮะ ก็จะรู้สึกได้ว่ามันเป็น session ที่เกี่ยวกับเรื่อง physical body แล้วก็การ balance ให้เรารู้สึกมั่นคงมากขึ้นนะฮะ ผมรู้สึกมันเหมือนเวลาทำเวิร์กช็อปแบบการแสดงเหมือนกัน ที่เกี่ยวกับเรื่อง physical ต่างๆอะไรแบบนี้แต่จริงๆแล้ววัตถุประสงค์มันคืออะไรพี่ไอ้ somatic movement เนี่ยฮะ
จริงๆมันเป็นการกลับเข้ามาในร่างกายให้เรารู้สึกมี
อืม
body awareness ดีกว่า เพราะบางทีเราอยู่ในความคิดเยอะมากเลย
อ่า
เป็นการดึงเรากลับมาเพื่อให้เรารู้สึกมั่นคงปลอดภัย รู้สึก ground feel ที่จุดตันเถียนของเรา
อืม
คือเรารู้สึกมั่นคง เรารู้สึกว่าทุกที่คือบ้าน รู้สึกถึงความปลอดภัยข้างในตัวเราเอง
อา
การกลับเข้ามาที่ร่างกายเนี่ยทำให้เราไม่ได้ไปไกลกับความคิด แล้วก็ความรู้สึกแล้วก็อารมณ์มาก
อืมๆ ครับ
ร่างกายเป็นอะไรที่มันเป็น solid มาก มันจริงแท้
อืม
ร้อนก็ร้อน หนาวก็หนาว ร่างกายไม่เคยหลอกเรา
อา
แต่บางทีความคิดหรือจิตอย่างเงี้ยมันก็สามารถที่จะหลอกเราได้
ครับ อืม
แล้วก็ร่างกายกับจิตใจมันก็เป็นอะไรที่ connect กันมาก เวลาเราเห็นคนที่มีร่างกายแบบหนึ่งอย่างเช่นแบบ body structure เขาเป็นแบบคน งอไหล่ค้อมหลังอะไรเงี้ย
อาหลังคุ้งอะไรอย่างเงี้ย
มันอาจจะไม่ใช่เป็นการใช้ร่างกายที่ผิด มันอาจจะแค่
อืม
20% แต่อีก 80%เขาอาจจะรู้สึกว่าข้างในเขาขาดความรัก self love ขาดความมั่นใจ
อืม
ไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง เขาก็เลยค่อยๆค้อมหลังลงไป
อา อืมๆ
แต่สมมุติถ้าพี่บอกให้แกว่าเออแกพรุ่งนี้แกเปลี่ยนความรู้สึกเลยนะ ต้องรักตัวเองนะ ต้องมั่นใจนะ
อืม
มันยากที่จะเปลี่ยนอารมณ์เลย
อา
แต่ถ้าเราค่อยๆปรับร่างกายล่ะ สมมติปีหนึ่งค่อยๆปรับร่างกายค่อยๆเปิดอกออก
อืมๆ
ค่อยๆเปลี่ยนเนี่ย
อืม
ร่างกายมันก็จะพาอารมณ์และความรู้สึก emotional body ให้เปลี่ยนไปเหมือนกัน
อืมๆครับเพราะจริงๆเวลาแค่เราพยายามทำอย่างเงี้ยมากขึ้นน่ะลึกๆเราก็รู้สึกว่ามันมีความ
อือฮึ เออเรารู้สึกแข็งแรงแล้วเออ
แข็งแรงมีความเฉิดฉายหรืออะไรมากขึ้น
ใช่ใช่ใช่ก็จะเป็นลักษณะนั้น
อืม
ดังนั้นเนี่ยมันก็เป็น
อา
ในวิธีการเยียวยาหรือบำบัดมันมีหลายมิติเนาะไม่ว่าจะเป็นมิติของการ
อืมๆ
ใช้พลังงานบำบัดใช้เรื่องของการพูดคุยเขียนออกมาหรืออะไรเงี้ยแต่ของพี่ปุ๋มเนี่ยจะเน้นไปที่ร่างกายเพราะว่าเราฝึกด้านนี้มาแล้วถนัดด้านนี้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อืม พรุ่งนี้ผมก็จะมีเข้า session กับมิเชลซึ่งเป็น founder ด้วยให้พี่ปุ๋มเกริ่นให้ฟังนิดนึงแล้วกันเป็น intro ว่าที่เนี่ยมี session อะไรบ้างอา
ที่นี่มันก็จะมีโปรแกรมที่เรียกว่า Silent Retreat เนาะอันแรกก็คือเป็น
อืม
Retreat ที่อยากให้กลับมาอยู่กับตัวเองเป็น
ครับ
private one on one เลย ก็คืออยากให้แก๊ปเนี่ยอยู่กับความเงียบอยู่กับตัวเอง กลับเข้ามาภายในตัวเอง
อืม
ฟังเสียงตัวเอง
อืม
มีเรื่องของการพูดคุยกับมิเชลเป็น consultation ก็จะมีคำถามให้แก๊ปว่าเออตอนนี้แก๊ปรู้สึกยังไงกับชีวิตอะไรเงี้ย
อืม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของ breath work การหายใจพี่อุ๋มก็จะสอนเรื่องการหายใจ
อืม
เพราะว่าการหายใจเนี่ยมันก็ connect กับอารมณ์เช่นเดียวกัน มีเรื่องของ meditation vocal toning vocal toning เนี่ยก็จะเป็นการเปล่งเสียงมันตรา connect แต่ละจักระของเรา
แล้วก็ยังมีพวก Crystal Healing อะไรอย่างงี้
ก็คือจะเป็นการเอาคริสตัลเนี่ยมาวางแต่ละจักระของแก๊ปเองค่ะจะเป็นเรื่องของพลังงานบำบัดผสมกับการใช้คริสตัลบำบัดเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ อืมรูปแบบของโปรแกรมพวกนี้เนี่ยจริงๆใครที่สนใจก็สามารถติดต่อมาได้ใช่ไหมครับ
สามารถติดต่อมาได้หรือว่าจริงๆแล้วถ้าไม่อยากมาเข้าโปรแกรมทั้งหมดเนี่ยมันก็จะมี private session มาเข้าเฉยๆก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเช่นอย่างสมมุติอยากเข้า
อืม
breath work อย่างเดียวอยากเข้า crystal meditation อย่างเดียว
อืม
หรือว่าอยากเข้า somatic movement อย่างเดียวเนี่ยก็ได้เหมือนกันแล้วก็มี
อา
เป็น private session มี workshop ด้วยเหมือนกันค่ะ
อืม ครับคือต้องบอกว่าที่นี่ค่อนข้างจะ private ไม่ได้เปิดรับคนเยอะนะครับแล้วก็ที่พักเองจำนวนห้องก็ไม่ได้เยอะ
อืมค่ะ
ดังนั้นก็คือต้องจองต้องนัดหมายก่อนแล้วก็อยากให้ทุกคนมาสัมผัสแบบอยู่กับตัวเองจริงๆ
ค่ะซึ่งที่พักที่เนี่ยเราเน้นเรารับเฉพาะผู้หญิงนะคะ
ก็เดี๋ยวจะได้คุยเรื่องของงานดีไซน์ที่นี่เพิ่มเติมกับมิเชลนะครับเพราะว่าจริงๆที่นี่ก็ถือว่า location ดีมากๆ แล้วก็วิวเนี่ยมันเห็นแบบ วิวทะเลเต็มๆเลย เพราะว่ามันเป็นที่พักที่อยู่แบบติด
ติดทะเล
ริมหาดติดทะเลเลย อันนี้เรียกว่าหาดอะไรนะฮะ
หาดฉลกหลำค่ะ
หาดฉลกหลำนะครับ ที่ Phangan ครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับมิเชลนะครับ ซึ่งเป็น founder ของ NamrekaSanctuary นะครับ Hi Michelle.
Hi, Gab.
How do you found this place and why you came to Phangan? Because actually you came from Malaysia, right?
Yes.
Mm-hmm.
Yeah, a good friend of mine told me about this island when I wanted to build a retreat.
Mm-hmm.
I came here 20 years ago, coming to a healing center.
Mm-hmm.
So I remember this island as a healing place, but I forgot about it.
Mm-hmm.
So when my friend told me to come back to re-explore this island, it's a lot of meditation, healing. So that's why I gave this island a chance.
Mm-hmm. Mm-hmm. From my point of view, I think Phangan is like a party island. I never knew before that there are retreat center or wellness center much. Yeah. So what about you?
Yeah, that was my first impression. When I first came here 20 years ago, I stayed in a healing center.
Mm-hmm.
So I didn't know this island is a party island.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And then later I heard about the famous full moon party.
Mm-hmm.
So I actually researched and understand more that actually originally it was started by some hippies connecting with the full moon when they feel more connected to the moon. For some reason, when I explore this island, I just feel like the energy, the nature is just magical. I guess that's why these hippies, they started meditating here.
Mm-hmm.
That's how the whole full moon circus meditation. And then I guess gradually it became more like a party scene.
So what's the concept of NamrekaSanctuary?
The concept of NamrekaSanctuary, it's a quiet and safe place for people to go within.
อืม
They can come here for just quiet stay. Through Airbnb, we actually encourage solo women who just come here for their quiet stay, to come here and journal, to meditate.
อืม
They can use our space, our yoga meditation shala,
อืม
or they can come for our retreat programs, which range from 3 days, 4 days to 9 days, depending what they are joining us. Could be a silent retreat program, could be a women retreat program, or they can come for a la carte session where it's just meditation, breath work, vocal toning, crystal healing, or sound healing.
อืม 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 อ่า yeah
When people are soul searching, at some point in their life, it's good to just go and listen to themselves. So if everyone can spend time to go to a Vipassana for their holiday, that will be awesome.
อืม อืม
But a lot of time people are looking forward to a Maldives getaway so that they will get peace or some island.
อืม
So when they come to NamrekaSanctuary, it's like they go to an island holiday, but more like self-care, listening to themselves.
I want you to tell us about the layout plan of this place because I've seen so many buildings, yeah, separate, and it seems like there are so many sections.
This place is built such that when I have this land,
Mm-hmm.
my landlord, he has his house. I didn't plan to tear down his house. I actually just renovate and extend from there.
Mm-hmm.
Besides just his house, it was basically a bare land. But some yogis actually rented this place and they actually built a hammam before I came over, took it to another level by adding colors, mosaic, and turn it into a traditional Thai herbal steam sauna with a touch of aromatherapy blend, because I come from the background of aromatherapy as well.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, it is like a traditional Thai herbal sauna that you get in a temple.
Mm-hmm.
But because I'm also trained in aromatherapy, I'm very passionate about essential oil blending. So it's a mix of essential oil and also the traditional Thai herbs.
Mm-hmm. Mm-hmm. And then the last part, which is the most important, is the session room,
The healing room,
the hearing room.
we have one healing room and one meditation room.
Mm-hmm.
The healing room is like with a massage bed. You lie down and it depends if you're receiving a crystal healing, a sound healing session. Actually, from the beginning of the property, it used to be just 2 big trees.
Mm-hmm.
And then we converted it to like 6 bedroom, 6 color healing bedroom, because I work on color healing.
Mm-hmm.
I just thought that it would be amazing if those rooms that people stay, they can heal by just staying in the room, healing from the colors,
Mm-hmm.
absorbing the light from the color. For example, a red color room can give them courage
Mm-hmm.
because from a color healing perspective, red will give you strength, give you courage.
So like you have to interview the customer first and then you're gonna select the room for them.
That was my ideal. But in the end, actually, it's more the guests telling us that they like this room or that room.
Mm-hmm.
So because it depends on availability. So if it's available, they get to choose the room that they really like.
Mm-hmm. Uh-huh.
But if not, actually, many guests told us, actually, we can't decide which room we want.
Mm-hmm. Mm-hmm.
After you pass the sixth room, there is a yoga and meditation shala
Mm-hmm.
that it was not there in the beginning. It was a bare land. And I wanted to build an octagon shaped shala so that it has some energy.
Mm-hmm.
So I just wanted to build an octagon shaped shala so that when people meditate there, the energy, it's focused, it's heightened, it makes them easy to concentrate, to go into mindfulness or other energy healing modality.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So it's lying down, receiving the session. But prior to receiving the session, usually we have the meditation room that we use for to understand what's going on in their life, for them to self-inquire what's going on in my life. So if they see that the current problem that they have, they have the opportunity to listen more, what are the root cause of their problem. So they spend time in the room through self-inquiry, meditation, journaling in a book,
Mm-hmm.
besides just the question and answer. And also we do vocal toning, using your inner voice to balance the any parts in your body that is imbalanced. It could be some stuck emotion where you close your heart from pain. And we also do things like Ho'oponopono healing. It's a Hawaiian culture of practice where they practice forgiveness.
Mm-hmm.
It's their culture how when they practice in their daily life,
Mm-hmm.
if I did something wrong, you practice saying, I'm sorry, please forgive me, thank you, I love you.
Please forgive me. Mm-hmm. Ah.
So it's not just saying, but to really, I'm sorry for what, please forgive me for what. And when you say, thank you, you really mean it.
Mm-hmm.
And when you say, I love you, you actually, it reverberate, the energy reverberate inside within your body. It's not just, I love you, please forgive me. You really feel it.
Mm-hmm.
And when you feel it and you say it,
Okay.
จริงๆทริปเนี้ยผมไม่ได้มาคนเดียวนะ ผมมากับครอบครัวแหละ แต่ว่าในช่วงเวลาที่ทำ session เนี่ยฮะก็ทางมิเชลแล้วก็พี่ปุ๋มเนี่ยเขาก็ตั้งใจให้ผมได้รับความรู้สึกของการทำ session อย่างเต็มที่ก็คือให้ผมเนี่ยแยกห้องนอนกับครอบครัวเลยฮะเพื่อที่จะได้อยู่กับตัวเองเต็มที่นะฮะก็อย่างที่บอกมันเป็นแบบ silent retreat นะ มันก็คงเป็น feel เหมือนเวลาคนไปปฏิบัติธรรมไปวิปัสสนาแหละที่อยากจะให้ปิดทุกอย่างนะครับ ทีนี้สิ่งที่อยากจะแชร์ให้ทุกคนฟัง ผมอาจจะไม่ได้แชร์แบบลงลึกอะไรมากนะ เพราะผมเองก็ไม่อยากจะบอกว่าผมได้เข้าใจมันไปซะทุกอย่าง แต่ก็เอาเป็นความรู้สึกของเราเองแล้วกัน ตอนที่ผมทำตัว Crystal Healing เนี่ย แล้วก็มันจะมีตัว Tuning Fork ด้วยเนี่ยนะครับ มันมีความรู้สึกกึ่งหลับกึ่งตื่นนะ ก็คือเราจะนอนลงไปแล้วก็มิเชลก็จะเอาตัวคริสตัลเนี่ยมาวางตามจุดจักราของเรานะฮะ แล้วก็มันจะมีเรื่องของการถ่าย energy พลังงานวนเวียนไป ทางมิเชลเองก็บอกว่ามันก็จะมีการถ่ายเทของพลังงานในร่างกายคนเราอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ระหว่างที่ผมทำผมก็รู้สึกว่ามันจะมีบางส่วนของร่างกายที่เรารู้สึกได้ถึงความร้อนนะ อันนี้รู้สึกได้จริงๆเลย แล้วก็อาจจะมีการสั่นกระตุก ในบางส่วนของร่างกาย รวมไปถึงการที่ร่างกายเรามันมีการเปลี่ยนแปลง งอมืองอขึ้นมาหรืออะไรต่างๆเนี่ย พวกนี้มันเป็นสิ่งที่บางทีเราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะ หรือแม้กระทั่งในหลายๆครั้งผมรู้สึกว่าแบบ ผมว่ามันยังมีหินหรือคริสตัลที่วางอยู่ บนหน้าผากผมอะทั้งที่จริงๆมันถูก remove ออกไปตั้งนานแล้ว มิเชลเขาบอกว่า มันสามารถเกิดขึ้นได้จากหลายๆอย่างเลย แล้วก็คนเราเองก็จะมี พลังงานที่มันไหลเวียนอยู่แล้วนะฮะ มันจะมีบางช่วงเหมือนกันที่ผมรู้สึกว่าเราสัมผัสได้ว่ามันเหมือนมีอะไรบางอย่าง วูบวาบไปมาอยู่บริเวณผิวหนังเราอะนะ ก็อยากให้ทุกคนมาสัมผัสด้วยตัวเอง แล้วก็ผมชอบที่ห้องพักเนี่ยเขาจะมีเป็นสมุดโน้ตแบบนี้ให้ด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะในการที่เราจะ เขียนถึงสิ่งต่างๆที่เรา รู้สึกบางทีเราอาจจะไม่กล้าพูดมันออกมาหรือติดค้างในใจเนี่ยบางทีเราเขียนเราระบายมันออกมาเป็นสิ่งสำคัญ ด้วยความที่เรื่องนี้ผมคิดว่ามันจำเป็นต้องใช้ วิจารณญาณหรืออาจจะแบบต้องลองมาสัมผัสเองเนี่ยแต่เอาเป็นว่าการที่เราได้มาพักผ่อน แต่มันไม่ได้เป็นการพักผ่อนแค่แบบมากินของอร่อยๆมาเที่ยวทะเลถ่ายรูปลง Instagram อะไรแบบนี้นะแต่ให้มองว่ามันเป็นการ retreat อีกแบบนึงต่อให้คุณจะไม่ได้มาทำ session หรือโปรแกรมตรงนี้ก็ตามอ่ะมันควรจะมีเวลา
ในแต่ละวันเหมือนกันนะที่เราจะต้องมานั่ง พิจารณาแล้วก็ทบทวน ในสิ่งที่เราเป็นนะฮะก็ควรที่จะมีเวลาที่เราจะได้มาแบบ นั่งคิดทบทวนแล้วก็ถามตัวเองเหมือนกันนะว่าลึกๆแล้วเนี่ยสิ่งที่มันอยู่ข้างในเราอะ มันคืออะไรแล้วเรากำลังทำสิ่งที่เราอยากทำจริงๆหรือเปล่าเรากำลังตามหาสิ่งที่เราต้องการจริงๆไหมอะไรแบบนี้นะฮะ มีอะไรอยากพูดคุยกับ Phangan ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ